จึงขอบอกบุญกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์สามเณรและอุบาสกอุบาสิกาได้เข้าร่วมงานปริวาสกรรมบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมเจริญสติภาวนาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสร้างบารมีให้กับตนเอง ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณวัดป่าดงมดแดงบ้านดงมดแดงตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย กำหนดการวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงทะเบียนพระภิกษุสงฆ์ขอปริวาสอุบาสกอุบาสิกาบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมอบรมสติเจริญสมาธิภาวนาตลอดเก้าวันเก้าคืน วันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพระภิกษุสงฆ์ออกอัพภานขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำดื่มตั้งโรงทานติดต่อสอบถามได้ที่พระครูสุธรรมรัตนวิจิตรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง หมายเหตุแนวการปฏิบัติด้านสาธารณสุขเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้ร่วมงานต้องผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วทุกคนและใบรับรองแพทย์เพื่อความปลอดภัยผู้มาร่วมบุญทุกคน จึงขอบอกบุญกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์สามเณรและอุบาสกอุบาสิกาได้เข้าร่วมงานปริวาสกรรมบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมเจริญสติภาวนาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสร้างบารมีให้กับตนเอง ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณวัดป่าดงมดแดงบ้านดงมดแดงตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย กำหนดการวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงทะเบียนพระภิกษุสงฆ์ขอปริวาสอุบาสกอุบาสิกาบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมอบรมสติเจริญสมาธิภาวนาตลอดเก้าวัน